ลองเพลงนั้นลองเพลงเมื่อกี้ฟังดิ
ในวันนี้เมื่อปี
เมื่อปีที่แล้ว แล้วไงต่อเธอนั้น
ผมอินนะที่คุณเล่นน่ะผมอินนะผมอินมาก
อุ๊ย ฉันชื่ออะไรในเรื่อง เอ้ย อ่ะโป๊ะแล้วนะโป๊ะแล้วนะโป๊ะนะ
<laughs> ชอบเต้ย
อืมเพราะ
อืม เพราะว่า
เดอะบูลลี่
น่ารัก
ว้ายอะไรอกหักกันนะเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงอกหักให้ทุกคนฟังกันนะ
<laughs> เอ้ยทำไมมียูแบบผอมลงทำไมมียูอะไรอย่างเงี้ย
อืมบอกมีอยู่อกหักมีอยู่แต่งเพลงอยู่ได้ไหม
ใช่ใช่ผมโสดนะครับตอนนี้
โอ๊ย
ครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์ใช่ไหม
อืม
เราก็ตกใจไงว่าเอ้ยทำไมเราเป็นตอนอายุยี่สิบห้าไม่ได้
กิโลตีได้ปะ
กินไม่ได้เพราะว่ามันฮะยูชอบกินเหรอ
<gasps> yeah
you cannot eat
หน้าตาดูเศร้ามากดูแบบโอ๊ยกินไม่ได้แล้วทำไงดีอะ
คือเราไม่เคยมีนักโภชนาการเลยอยากมีมากเลย
ทักพี่มาก็ได้นะ เดี๋ยวพี่สอนให้ <laughs> นึกอะไรออกเนี่ยเห็นว่าต้องเป็นตอนอาบน้ำแล้วก็ตอนขี้ใช่
<laughs> เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
สคริปต์เขาเขียนมาไง
สคริปต์มาเขียนมาตอนขี้อาจจะยังแต่ตอนอาบน้ำอาจจะใช่เรารู้สึกว่าโอ้โห เราต้องรับมือกับแบบคนเยอะมากๆแล้วเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้มันดูออกมาเท่ที่สุดอะนึกออกป่ะเพราะเราเอาจริงๆเราติดเทรน
อืม อืม
ดนตรีคือลมหายใจครับ เธอ
ดนตรี
ดนตรี
<laughs>
ความรักนี่ต้องคิดก่อนเลยเพราะว่าแม่ต้องเป็นคนคัดให้
โอ้ PrimeCast with ปันปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อกล้องไหนครับกล้องนี้เนาะมิวครับ MEYOU ครับผม
กล้องนี้เลย แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยอ่ะไม่เป็นไรแนะนำตัวแค่นี้เราแนะนำรอยสักหน่อย
อันนี้เลย มียูจับ แนะนำรอยสักเหรอ
<laughs> เห็นเต็มมือไปหมดเลย
เอาอันไหนก่อนดี
โอ้
อันนี้แล้วกันอันนี้ลายเซ็นคุณแม่
อืม
ใช่ เดี๋ยวนะเราเข้ามาแนะนำรอยสักก่อนเลยเหรอ
มันเห็นแล้วมันอยากรู้ไง จะได้แบบโชว์ความเป็นตัวเองออกมาไง
อันนี้แบบว่า good and bad มีทั้ง ดีทั้งไม่ดีใช
Good and bad days โอเค
่ ใช่แล้วก็ อ่ะพี่ปันถามดีกว่า
อะไรอย่างอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นแบบหมู่หมู่หมู่ดาวน่าจะ
ดาวเห็นไหมเนี่ย
Aries หรือเปล่าหมู่ดาวที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเดือนเกิดเราใช่
อ๋อโอเค ตัวเอง และ
แล้วก็อันนี้ create
create
ใช่
อะไรแขนนู้นบ้าง
อันนี้ไม่มีอะไรเลยดาวดาวกับดาว
ดาว magic ก็คือก็คือสิ่งที่เราชอบ
Magic แบบว่าเราทำ เราทำงานด้วยแบบ Magic อะไรเงี้ย้
โอ ยมัน artist ของจริงนี่นาทำไมต้องมีลายเซ็นแม่บนแขนคะ
ใช่ <laughs> เราเหมือนกับอันนี้เป็นเพลงภาวนาครับ
อื
เราเปรียบเทียบว่าเพลงนี้เป็นเพลงภาวนาแล้วเหมือนกับเรากำลังแบบคิดไปเองนะมโนไปเองเหมือนกับเรากำลังไหว้คุณแม่อยู่
ม อ๋อ
อะไรอย่างนั้นใช่
ทุกรอยสักบนตัวนี่คือมีความหมายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่ครับ
แล้วรอยสักแต่ละอันเป็นเพลงด้วยไหม
ก็มีเพลงด้วยครับมีตรงนี้ที่เป็นเพลงด้วยแล้วก็ มีบางอันที่ไม่ใช่เพลงก็มีครับ
อืมดีมาก
ใช่ใช่
อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปก่อนที่ทุกคนจะรู้จักคำว่ามิวเนี่ย สมัยก่อนเราเป็นเด็กแบบไหน
เป็นเด็กอ้วนคนหนึ่ง
เนอะ
ใช่ใช่ใช่ จริงจริงจริง
You call yourself a fat kid?
เย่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 เราชอบกินพิซซ่ามากไปโรงเรียนกลับบ้านเล่นเกมกินแค่นั้นเป็นเด็กแค่นั้นเลย
คือเด็กๆคือ
อ้วน
chubby
อ้วนมากอ้วนแบบเหมือนเหมือนใจแอนอะ อ้วนอย่างนั้นอะ
ตอนนั้นขึ้นไปสุดกิโล
ตอนนั้นอะเก้าสิบโลร้อยโลอะ
ตัวสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ
ใช่
โดนบูลลี่อยู่นะอย่างนั้นอะ
ไม่โดนไม่โดนเพราะว่าเพราะว่าเราบูลลี่กลับ
เด็กๆอะ ไม่โดนเหรอ จริงปะเนี่ยเราเป็นเด็กอ้วนที่บูลลี่คนอื่นหรอเอาดีๆเอาจริง
<laughs> ไม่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 เราเล่นแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นอยู่อัสสัมชัญครับเพื่อนดีเพื่อนไม่ได้แบบว่าบูลลี่อะไรอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็อ้วนด้วยเหมือนกัน
ๆอ๋อเพื่อนอ้วนเหมือนกันเพื่อนบูลลี่กันไปได้นะคะอ้วนทุกคน
ใช่ อ่าใช่อ้วนเหมือนกัน
<laughs> เอาแล้วผอมได้ยังไงจุดเปลี่ยนของการลดน้ำหนัก
ก็ เราย้ายมาโรงเรียนนานาชาติแถวบ้านอ่าแล้วแล้วเราก็เหมือนกับว่าเจอแบบเจอผู้หญิงไงเจอสาวๆอะไรเงี้ยอ่า
อืม อ่า
แล้ว
โอเค
เราก็แบบเริ่มแบบอยากจีบสาวบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง
อ่า
ก็แบบอยากหล่อไงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลดน้ำหนักดีกว่า
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบสี่สิบห้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเด็กมากเด็กมากโอเคโอเควัยฮอร์โมนพุ่งพล่านเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่วัยฮอร์โมน <laughs>
กันแหละเน่ ฮอร์โมนสิบสี่สิบห้ากำลังแบบว่าแบบเริ่มมีรักครั้งแรก
เอ้ยผมผมอินนะผมอินนะที่ที่คุณเล่นน่ะผมอินนะผมอินมาก
อุ้ย ฉันชื่ออะไรในเรื่อง อ่ะโป๊ะแล้วนะโป๊ะแล้วนะโป๊ะนะ
<laughs> เต้ยเต้ยเต้ยใช่เต้ยใช่
อ่ะโอเคโอเค เราก็โตทันยุคฮอร์โมนเดี๋ยวนี้ยุคนั้นเลยเนาะ
ทันทันทัน ทันทันทันแฟนคลับแฟนคลับ
<laughs> เขินเลยนะเขินเลยนะ
<laughs> อย่า dead air อย่า dead air
อ่ะเขาถามว่าในฮอร์โมนอ่ะชอบตัวละครไหน
ชอบเต้ย
อืม
อืม
เพราะเดอะบูลลี่
เพราะว่า น่ารัก
ไม่อะไรอกหักกันนะเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงอกหักให้ทุกคนฟังกันนะ อ่ะเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายตอนนั้นเราชอบคนไหน
ชอบเอาจริงๆพูดตรงๆจะจำชื่อตัวละครไม่ได้แต่ว่าชอบพี่ต่ออะ ชอบพี่ต่อพี่ต่อไผ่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 
ไผ่ อ่ะเขาเป็นแบบนักสู้เนาะเท่แต่ตอนนั้นเราก็เลยอยากเท่ใช่ไหม
เท่อะเท่อะเท่ ใช่
เราก็เลยเริ่มลดน้ำหนักเริ่มดูแลตัวเอง
เนี่ยเริ่มลดน้ำหนักเริ่มใส่แบบ varsity jacket อะไรเงี้ยอ่าใช่ใช่ใช่รู้สึก
อ่าโอเค แล้วยังไงต่อแล้วตอนนั้น
เริ่มต่อยตีอ่ะไม่ใช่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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่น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 
โอ้ยอย่าไม่เอาเราไม่ต่อยตีแล้วเป็นไงตอนนั้นเริ่มลดน้ำหนักลดยังไงเอ่ย
เราไม่ได้ตั้งตั้งใจจะลดน้ำหนักจริงๆแล้ว ต้องบอกความจริงว่า เราอะไม่สบายหมายถึงว่าเราไปกินน้ำแบบสีๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อ่าแฟรปเป้ใดๆใช่ไหม
ใดๆที่แบบว่าแบบกินแล้วผู้หญิงเขาจะแบบสนใจเราอะไรเงี้ยนึกออกปะเข้าไปแบบเพื่อนสาวๆแล้วแบบเฮ้ยกลัววันนี้แล้วแบบเพื่อนจะแบบเฮ้ยมึงแม่ง taste ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า อ่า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 
แล้วก็ไปกระแดะกินเลยแล้วแบบปุ๊บกินไปเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันรสชาติแปลกๆเหมือนแบบปกติเป็นคนกินอเมริกาโน่ลาเต้อะไรเงี้ยปกติ
อ่าค่ะ
ก็เราก็ไปกินใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าอีกวันหนึ่ง เราท้องเสีย อ่ะทีนี้เราก็ ลาลาหยุดเรียนไปเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ท้องเสียท้องเสียท้องเสียไอ้ตรงนั้นอะเป็นเริ่มจุดที่ทำให้ผมลดน้ำหนักจริงๆ
อืม
Yeah that's the point
แล้วตอนนั้นพอเริ่มลดน้ำหนักใช้วิธีไหนในการลด
พอมันท้องเสียใช่ป่ะน้ำหนักมันก็ก็ลดไปประมาณ ห้าหก โลอะไรเงี้ย
โอ้ ท้องเสียลดห้าโลเลยเหรอไปเรื่อยๆ
ไม่ มันไปเรื่อยๆไงมันไปเรื่อยๆใช่มันเหมือนมันไปเรื่อยๆแล้วแล้วทีเนี้ยคนมันก็เริ่มทักว่าเฮ้ยผอมลงผอมลงนะเฮ้ยหล่อขึ้นนะอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใช้จังหวะที่แบบมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะนะแต่ว่าไอ้จังหวะท้องเสียเนี่ยแล้วแบบน้ำหนักลงเนี่ยเราก็ใช้จังหวะเนี่ยลดน้ำหนักไปด้วยเลย
อ่าท้องไม่ดีใช่ไหม พอเริ่มน้ำหนักลงปุ๊บคนก็เริ่มทักแล้วดูดีขึ้นดูดีขึ้นเราก็เลยมี inspiration ในใจว่าโอเค I'm gonna lose weight to look better
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคแล้วตอนนั้นลดมาได้กี่โล
ด้วย น้ำหนักลงก่อนประมาณสามโลจากการไม่สบายเราเราก็เริ่มมาประมาณห้าโลเป็นสิบโลเป็นสิบห้าโลอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ลงมาพีคสุดเท่าไหร่
จากร้อยโลตอนนี้ก็เหลือประมาณหกสิบโล
โอ้
ใช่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 
โห ลดไปเยอะมากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ลดไปเยอะอยู่
เห็นบอกว่าเคยอยากจะเป็นฮอร์โมน next gen ด้วยป่ะ
เพิ่งบอกเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ไง
<laughs> เพิ่งบอกเมื่อกี้เพิ่งบอกเมื่อกี้
เห็นบอกแล้วตอนนั้นอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นของวงการบันเทิงป่ะ
จริงๆจุดเริ่มต้นของวงการบันเทิงคือ เอ็ม บี โอ The Idol Game คือของ Grammy
อือฮึ
แต่ว่าเคยอยากเข้าฮอร์โมนเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับฮอร์โมนมากๆใช่จริงๆจริงอันนี้พูดจริงถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนมันมีฮอร์โมน
<laughs>
The Next Gen ป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าเราก็แบบอยากโดน
ใช่
scout อ่าแต่เหมือนตอนนั้นโรงเรียนเราแบบมันเล็กๆอ่ะเขาคงไม่ได้มา
อืม
scout ที่โรงเรียนเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเหมือนกับว่าเออเราเราแบบเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็มันก็เป็น inspiration หนึ่งนะที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากอยากออกทีวีบ้างอยากนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ยใช่ครับใช่
อืมแล้วจุดเริ่มต้นที่มาเป็นนักร้องคือเกิดอะไรขึ้น
เราไปเรียนกีตาร์เราไปเรียนร้องเพลงที่ตึกแกรมมี่ครับแล้วเหมือนกับว่าครูนิกครูสอนกีตาร์ผมอะครับกับครูเจที่เป็นครูสอนร้องเพลง
อืมพี่เจอา
อ่าใช่เขาบอกว่าเออเนี่ยลองขึ้นไป cast เอ็ม บี โอ ดูสิมันมีโปรเจกต์หนึ่งอยู่อะไรเงี้ยเราก็ลองขึ้นแบบมั่วๆเลยเขาก็เลยเลือกเราให้เราเข้าไปเป็นหนึ่งในโปรเจกต์แบบมั่วๆยังไงไม่รู้ก็เริ่มจากตรงนั้นมา
อืม ก็มีพรสวรรค์อยู่แล้วไงใช่ไหมมีอยู่แล้วแน่นอนแล้วตอนนั้นเห็นบอกว่าเริ่มเล่นดนตรีเพราะว่าจะจีบสาว
เอออันนี้เขาเขียนไว้เหรอ
ใช่เนี่ยสคริปต์อยู่เนี่ย
มันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกคือคือคือ
เริ่มชอบผู้หญิงว่างั้นเริ่มอยากแบบว่าเออจีบจีบสาวก็เลยคิดว่า
เราเรา ใช่ ใช่ใช่ มันเริ่มมาตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่พ่อเราครอบครัวเราไม่ใช่คนดนตรีนะครับแต่ว่าครอบครัวเราเป็นคนฟังเพลงแม่เราฟังพี่เบิร์ดชอบพี่เบิร์ดมากแต่ว่า
อืม <laughs>
<laughs> ชอบพี่เบิร์ดคนเดียว แต่ว่าน้องสาวเราหรือว่าพ่อเราเนี่ยเขาจะฟังแบบว่าโอ้ยฟังแบบลึกมากอะไรเงี้ย ลึกนี่ไม่ได้หมายถึงว่าฟังอะไรแบบ sound ลึกๆหรืออะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าฟังหลากหลายแขนงมาก ผมก็จะได้มาจากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ผมซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ย ป๊าก็จะยัดไปให้ผมเรียนเปียโน เรียนกีตาร์ เรียนนู่นนี่นั่นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นครอบครัวคนจีน แล้วแบบตัวเขาเองเนี่ยอยากจะเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าด้วยความที่พ่อเขาเป็นแบบนั้น ก็อยากจะอยากให้เขาไปทำงานทำธุรกิจทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยมามาลงที่ผมอะไรเงี้ย
เราก็เลยรับจ็อบปิดจ็อบเล่นดนตรีให้ที่บ้าน
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น ตอนแรกๆก็ไม่ชอบหรอก แต่ว่ามันก็มาลิงก์เข้าสู่เนี่ยแหละสคริปต์นี้ ตรงที่ว่าพอพอผมเข้ามามัธยมมาเจอสาวๆมาเจออะไรเงี้ย ที่ป๊าป๊าเขาส่งไปให้เรียนมันก็มันก็ส่งผลไง มันก็นึกนึกออกไหมนึกออกไหม
<laughs> Hard work paid off
อ่าเอ มันก็ประมาณว่าสิ่งที่เขาพยายามจะเคี่ยวเข็นเราเนี่ย มันก็ pay off นะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
แล้วมีช่วงไหนในชีวิตบ้างที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองมากที่สุดไหม
จริงๆหลายช่วงนะ แต่ว่าขอขอยกตัวอย่างเรื่องงานแล้วกัน
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องงานน่าจะเป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ต
อืม
as a MEYOU ในฐานะ MEYOU จำได้ว่าที่ตอนนี้ผับผับนั้นปิดไปละ ชื่อ ดี เอ็น ดี เคยไปปะ
เคย
อ่ะ
อ่า
ตอนนั้นบูมมาก แบบว่าตอนนั้นชอบไปมาก เป็นครั้งแรกที่ที่ไปเล่นแบบในฐานะ MEYOU แล้วแบบเพื่อนไปเยอะมาก แล้วแบบ
อืม
ทุกคนไปเยอะมาก แล้วแบบตอนนั้น MEYOU บูมมากอะไรเงี้ย แล้วแบบทุกคนก็แบบไปดูกันอะไรเงี้ย แล้วคนเยอะมาก แล้วเราก็แบบเหมือนประหม่านิดนึง เหมือนแบบ
อืม
มีความประหม่ามีความ แล้วตอนนั้นไม่ไม่ใช่แค่ MEYOU มันเล่นเป็น MEYOU ซอยแบด เป็นเล่นสองทีม
อ่า
เหมือนกับว่าซอยแบดเล่นก่อนแล้ว MEYOU เล่นปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ถ้าให้บอกตรงๆก็คือเราเราต้องเล่นสองแขนงเลยในในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย เป็นก็คือเล่นสองช่วงเวลานั่นแหละ
อืม
ซึ่งมันมันก็แอบเหนื่อยด้วย แล้วมันก็แอบเป็นครั้งแรกที่แบบ เรารู้สึกว่า โอ้โห เราต้องรับมือกับแบบคนเยอะมากๆ แล้วเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ให้มันดูออกมาเท่ที่สุดอะนึกออกปะเพราะเราเอาจริงๆเราติดเท่นิดนึง
อืม อืมไม่ต้องติดเท่แต่เราเท่ของเราอยู่แล้วมันมาจาก inner ข้างใน
ขอบคุณครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็อยากให้มันไม่ใช่เท่หรอก เราอยากให้มันออกมาดู perfect ที่สุด
อืมเราเอาจริงๆนะเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยต้องเล่นกี่รอบถึงจะรู้สึกว่าเออ I'm so used to it
Never get used to it.
really
Yeah เรารู้สึกว่าทุกครั้งเราพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นทุกครั้ง
อ๋อ
ใช่ มันจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ครั้งนี้เราพอใจนะ แต่ว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันทำได้ดีกว่านี้
เรามีวิธีการ calm ตัวเองลงยังไงบ้างไม่ให้ตัวเองแบบประหม่าเวลาที่ขึ้นคอนเสิร์ต
ทำสมาธิครับ หลัง ๆ นี่ทำสมาธิบ่อย แบบว่า I I like I meditate yeah
Every day
yeah like five minutes
เช้าก่อนนอน
ก่อนนอนบ้าง เช้าบ้าง
อ๋อเรานึกนึกถึงอะไรอะลมหายใจ
ลมหายใจแบบพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเลย พุทโธพุทเข้าโธออกเลยเหรอ
ใช่ ใช่ feel feel นั้นแล้วแล้วแล้วก็พอดีว่าพ่อกับแม่เป็นคนนั่งสมาธิ
อ่าโอเค
ใช่เราก็เลยเหมือนกับว่าอยากลองเพราะว่าไม่ได้นั่งเพราะว่า อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าเรานั่งเพราะแบบเราแค่อยากเคลียร์สมองตัวเองแบบว่าอยาก เหมือนมันเป็นการแบบล้างล้างอะไรในหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตเรามันอะไรเข้าหัวไปหมดแล้วเนาะมันต้องมันต้องอยู่กับตัวเองบ้างได้อะไรอีกบ้างจากการนั่งสมาธิ
วุ่นวายวุ่นวายใช่ใช่ เราว่ามันเป็นการอยู่กับตัวเองดีอะมันมันเป็นการให้เวลาตัวเองณเวลานั้น
อืม
เหมือนกับว่าแบบทิ้งทุกอย่างแล้วไม่ต้องคิดอะไรดี
แล้วอยากให้มิวเล่าย้อนไปหน่อยว่าตอนที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะว่าเป็นโรคเกาต์ใช่ไหมตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเลยแค่เจ็บขาเลย เหมือนกับว่าแค่เจ็บตรงเนี้ยตรงข้อเท้าแล้วก็แบบเดินเดินแบบเดินได้แต่ว่า เดินแล้วรู้สึกเจ็บมากเหมือนเจ็บไปในกระดูกเลยอะ
อ๋อตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ใช่ ปีนี้ครับ
เพิ่งเป็นด้วย
ปีนี้ต้นปีใช่
แล้วหมอบอกว่ามันเกิดจากอะไร
หมอบอกว่ามันเกิดจากกรรมพันธุ์เพราะว่าตอนนั้นต้นปีที่แล้วประมาณอายุอ่า
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ใช่เราก็ตกใจไงว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นตอนอายุยี่สิบห้า
อืม
หมอบอกว่ามันเป็นเพราะกรรมพันธุ์นะเราก็งงว่าเอ้ยทำไมคนอายุน้อยมันถึงเป็นได้อะไรเงี้ยจริงๆมันต้องเป็นคนอายุมากที่จะเป็นหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าหมอว่าไม่ใช่มันเป็นเพราะกรรมพันธุ์อะไรอย่างงี้ใช่เราก็เลยไม่ได้งงอะไร
อืม แล้วหมอแนะนำยังไงบ้าง
มันต้องกินยาตลอดชีวิต
อืม
ใช่ไม่งั้นไม่หาย
แล้วเรื่องการกินมีต้องปรับไหมคะ
ต้องปรับเยอะเลย
ปรับอะไรบ้างหมอว่าอะไรบ้าง
เพราะว่า ห้ามกินแอลกอฮอล์ห้าม
โอ้โอ โอ้โอ
<laughs> เออ
ก็ยูริกขึ้นนะกินเบียร์ยูริกขึ้นก็
ยูริกขึ้น
อืม
แล้วก็ห้ามกินพวกยอดผักห้ามกินพวก
อ่า พิวรีน
เย่ห้ามกินพวก
อาหารที่พิวรีนสูงใช่ไหม
ใช่ปลาบางชนิดหรือว่าอะไรอย่างนี้จริงๆห้ามเยอะแยะหมดเลยเหมือนเราต้องกินคลีนเป็นในตัว
อ่า แล้วเราปรับได้ไหมทำได้ไหม
ทำได้แต่ว่าเราเป็นคนอย่างที่บอกเราเป็นคนชอบกินมากชอบกินมากคือแบบรักการกินอะ
<laughs>
I love to eat <laughs> I really love to eat
I love to eat too it's okay
<laughs> I love to eat
แล้วทำไงอะดูหน้าตาดูเศร้ามากดูแบบโอ๊ยกินไม่ได้แล้วทำไงดีอะ
<laughs> ไม่แต่ว่าเราจะมี cheat day ให้เราในแบบในแบบบางในแบบสมมติหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะตั้งไว้เลยว่าเราทำงานมาเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่างานเราค่อนข้างหนักใช่ป่ะ
อืม
เราจะตั้งไว้เลยว่าแบบวันเนี้ย หนึ่งหรือสองวันเนี่ยในหนึ่งเดือนน่ะหรือให้ให้ max สุดเลยสามวันเนี่ยเราจะต้องมี cheat day ให้กับตัวเอง
เรา cheat day กินอะไร
กินพิซซ่ามันถาดหนึ่งเลย
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
<laughs> จริงๆไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคือแบบกินอะไรก็ได้ที่อยากกินอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ทำไมเขาห้ามกินพิซซ่า
เขาห้ามกินชีสไงชีสมันมีมันทำให้เอ่อกรดยูริกขึ้นใช่
ยูริกขึ้นเหรอ <gasps> กินชีสไม่ได
ชีส ชีสไม่ได้
้
กิน
Oh no
น้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ไม่ได้
เพราะอะไรน้ำตาล
น้ำตาคือกินของหวานจัดไม่ได้กินของ tasty จัดไม่ได้
กินโรตีได้ปะ
กินไม่ได้เพราะว่ามันฮะ
<gasps>
you ชอบกินเหรอ
yeah
you cannot eat
ฮ่า โอเคถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะก็คงน้ำหนักลง
ก็ก็เราเราเราลงมาประมาณเกือบสิบโล
ลงไหม จากปีที่แล้วเนี่ย <gasps>
เพราะตอนปีที่แล้วเจ็ดสิบ ปีแล้วจะอ้วนกว่านี้ใช่
อ๋อ
แล้วก็ปีเนี้ยเหลือหกสิบ
โอ้
ก็ก็เป็นข่าวเลยอะเป็นข่าวว่าแบบเอ้ยทำไมมียูแบบผอมลงทำไมมียูอะไรอย่างเงี้ย
อืมบอกมีอยู่อกหักมีอยู่แต่งเพลงอยู่ได้ไหม
ใช่ใช่ผมโสดนะครับตอนนี้
โอ้ย
อันนี้บอกได้ปะ
ประกาศออกรายการเลย <laughs> อ้าวสาวๆเอาแล้วนะยังไงดีอ่ะ อ๋อเมื่อปีที่แล้วจะร้องเพลงให้ฟังเราไม่ได้แล้ว
<laughs>
ช็อกเลยช็อกไปเลยจ้ะ <laughs> อ่ะแล้วการป่วยในครั้งนั้นที่เรา discover ปีที่แล้วเนี่ยส่งผลยังไงบ้างกับงานเรา การใช้ชีวิตของเรา
คือมันจะ mood swing บางทีแต่ว่า มันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราเราไปหาหมอเรื่องการกินเลยโดยเฉพาะ
อืม
ไม่ไม่ใช่หมอเรื่องการกินแต่ว่าหมอที่ดูแลสุขภาพเย่เขาก็จะให้ยาที่แบบ
nutritionist อ่า
เหมือนปรับอารมณ์เรามา
อ่าโอเคโอเค
ใช่ที่แบบว่าปรับอารมณ์ปรับ ปรับค่าในร่างกายเราให้แบบเราไม่เหวี่ยงเราไม่นู่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งก็ดีครับมันก็ทำให้เราแบบว่าทำงานได้ปกติ
อืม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  อ๋อ แล้วเคยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรบ้างไหม
มีนะ มีเข้าใจผิดเรื่องการลดน้ำหนักนี่แหละ คือเราไม่เคยมีนักโภชนาการเลย อยากมีมากเลย เคยมีคนนึงเล็งไว้ติดต่อไปแต่เขาบอกว่ารอคิวสองปีน้อง <laughs> เราเราก็เลยบอกว่าโอเคพี่งั้นเดี๋ยว อาจจะยัง
ทักพี่มาก็ได้นะ เดี๋ยวพี่สอนให้
<laughs> คำถามว่าไงนะลืมไปแล้วเลย
<laughs> ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไง
อ๋อโอเคก็คือว่าคือเคยมีว่าแบบเราอยากมีนักโภชนาการว่าแบบเออเราอยากถามว่าต้องกินอะไรยังไงเพราะว่าเราอะอยากรู้มากว่าแบบเอ้ยคือเคยได้ยินมาว่าถ้ายูอยากลดน้ำหนักอะยูต้องกินให้ไม่เกินแคลอรี่ที่ยู burn ต่อวัน ถูกไหมหรือเปล่าอันนี้ขัดได้นะหมายถึงว่า like if you burn หนึ่งพันห้าร้อยแคลอรี่ต่อวันอย่างเงี้ย
อืม
ยูต้องกินให้ไม่เกินหนึ่งพันห้าร้อยแคลอรี่ต่อวันยูถึงจะลดน้ำหนักได้ อันนี้คือที่เคยได้ยินมา
อืม
แต่ที่มิวทำคือมิวไม่กินอะไรเลย
โอ้
ไปแบบสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
fasting
something like that มันทำให้แบบรู้ตัวว่าแบบวันที่สี่หรือวันที่ห้า มัน yo-yo effect กลับมา
or you binge everything back
ใช่แล้วมันมันแบบกินเยอะมาก
อ่า
กินแบบเหมือนสวาปามเลยอะกินแบบเยอะมากๆซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอออันเนี้ยน่าจะเป็น
อ่า ผิดแหละ
น่าจะเป็นจุดที่เราเข้าใจผิด
อืม
อ่ะ
อ๋อแล้ว
แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ถามใครนะอันนี้คือจากความเข้าใจของเราเอง
End of one experience ค่ะถูกต้องอ่าหลังจากนั้นเราก็มา
ใช่
discover วิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้องไงแล้วตอนนี้ก็คือตอนนี้เจอ
อืมอืมอืม
balance ตัวเองไหม
ตอนนี้ไม่ได้เจออะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ลดน้ำหนักไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ก็กินปกติแต่ว่ากินคลีนเฉยๆเพราะว่าต้องกินคลีน
อืม อ่า ต้องออกกำลังกาย
น้อยพูดตรงๆว่าไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นแต่ว่าสสอนได้ไหม
ได้ทำไมไม่ออกอ่ะ
เพราะว่าขี้เกียจ
Why อืม
ที่ผ่านมาขี้เกียจแต่ว่าต่อจากนี้จะไม่ขี้เกียจละ
เออ ยินดีค่ะไอ้ปกติรูทีนชีวิตเราเป็นยังไงเป็นคนตื่นเช้านอนดึกหรือนอนตื่นสายหรือยังไงบ้าง
อ่า นอนดึกครับนอนดึกแต่ว่าตื่น
นอนดึกเพราะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตปะ
นอนดึกเพราะเล่นคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ชอบทำเพลงตอนกลางคืนด้วย
อ๋อ feeling สุนทรีมันมาตอนดึกๆใช่ไหม
จริงๆแล้วเสียงมันมาตอนกลางคืน
<laughs> แล้วเวลาเรานึกอะไรออกเนี่ยเห็นว่าต้องเป็นตอนอาบน้ำแล้วก็ตอนขี้ใช่
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
บทเขาสคริปต์เขาเขียนมาไง
สคริปต์มาเขียนมา
สัมภาษณ์มาไง
ตอนขี้อาจจะยัง ตอนขี้อาจจะยังแต่ตอนตอนตอนอาบน้ำอาจจะใช่อาจจะใช่
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือน feel แบบคนร้องเพลงกับฝักบัวอะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วมันแบบ
ตอนขี้อาจจะ ตอนขี้อาจจะต้องเบ่งเออใช่แต่
<laughs> ตัดออกอาการด้วยนะ
<laughs>
<laughs> ทุกคนเอ็กออกหมดเลยโอเคเออแต่ก็เข้าใจแหละ artist อะเนาะ
แต่ว่าตอนสระผมอะไรเงี้ยเออมามา บ่อยมาบ่อยมาบ่อยมาบ่อย
feel feeling มันมานี่เป็นคนไม่ร้องเพลงเหมือนกันร้องเพลงไม่เป็นแต่เวลาอาบน้ำอะนักร้อง
นักร้องเลยใช่ไหม
เป็นนักร้องเลย
เพราะว่าจะบอกให้เพราะว่าในห้องน้ำอะมันมี
<laughs> มันก้องปะ
มันมี reverb ใช่มันก้องมันก้องมันทำให้เสียงเพราะ
มันก้องแล้วเราจะแบบ <laughs> อ่ะแล้วเป็นคนนอนตื่นสายแล้ววินัยการนอนเราเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ไม่สายขนาดนั้นนะประมาณแบบสิบโมงสายไหม
อ๋อไม่สาย
สิบโมง
ไม่สายแล้วแล้วนอนหลับอ่ะ
ประมาณสิบโมง หลับ ช้าหลับประมาณตีสาม ตีสองตีสาม
อ่ะอันนี้ อันนี้ช้า
ช้าช้าอยู่
ช้ามีปัญหาการนอนปะ
มี
เล่ามามีเหมือนกัน Tell me about it
อืมก็เป็นคนนอนยากเพราะว่าชอบคิดนู่นคิดนี่
อืม นอนยากในการ initiate การนอนหรือว่า staying asleep
Staying asleep
อ้าว อ้าวเหมือนกันก็คือเป็นคนแบบตื่นบ่อยตอนกลางคืน
ใช่
พอคิดเยอะไงส่วนใหญ่เขาจะชอบบอ่กว่ามันเป็นพอคิดเยอะ
ใช อืมจริงนะ
ไหมเหมือนหลับไปแล้วเราก็จะแบบอาจจะแต่งเพลงอยู่ในหัวแล้วก็แบบเฮ้ยนึกขึ้นมาอยากเขียนเนื้อเพลงแล้วก็หลับต่อเป็นไหม
ด้วย ใช่แต่แต่ว่านี่จะเป็นคนตื่นมา voice memo ไว้ แล้วก็วางโทรศัพท์
ก็นี่ไงมันมีเรื่องคิดอยู่ในหัวตลอดมันก็เลยนอนไม่หลับไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วทำยังไงบ้างแก้ปัญหายังไง
นับแกะไง นับแกะ
ช่วยเหรอ
ไม่ช่วย
นับแกะไม่ช่วยเลยเพราะนี่เป็นคนนอน
<laughs> เคยเคยปะเคยปะ
นับจนหมื่นก็ไม่หลับ <laughs> ยิ่งนับยิ่งยิ่งนับยิ่งตื่นก็เอ๊ะเมื่อกี้เลขอะไรวะเหมือนพอมันก็เริ่มเคิมนะหนึ่งพันสองเอ๊ะหนึ่งพันเท่าไหร่วะตื่นอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวนะนับไปถึงหนึ่งพันเลยเหรอ
นับไปเลยนับไปมันไม่หลับยิ่งนับยิ่งไม่หลับจริงๆในฐานะคนที่นอนไม่หลับ
นี่แซวนี่แซว
อันนี้เรื่องจริงทำมาหมดแล้วเรื่องการนอนอ่ะพูดมาเลยฉันทำทุกอย่างบนโลกอะไรยกเว้นนั่งสมาธิ
อืมอืมลองลองลองไปทำ
ถ้านั่งสมาธิอาจจะทำให้จิตใจคลอมลงบ้าง
อืม
อืม
ลองไปทำ
อืมทำไม่ได้ <laughs> แล้วในแต่ละวันเนี่ยมิวมีช่วงเวลาให้ตัวเองบ้างไหม ในเวลาที่แบบเออเราอยากจะชาร์จพลังให้ตัวเองนอกจากการนั่งสมาธิ
มีว่าคือตอนนั่งสมาธิ
เหรอ
ใช่เพราะว่าช่วงเวลาอื่นไม่ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นั่งสมาธิกับตอนนอนแล้วกัน เพราะว่าเวลาอื่นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วอะก็จะเป็นทำงานซะส่วนใหญ่
อืม แล้วถ้าเกิดว่าให้เลือกระหว่างมีสุขภาพกายที่ดีกับสุขภาพใจที่ดีอยากเลือกอะไร
อันนี้เลือกไม่ได้
เลือกอะไรมาก่อน
สุขภาพใจแล้วกัน เพราะว่าสุขภาพใจต้องดีก่อน ถึงจะสุขภาพกายดีได้
จริงเมื่อกี้นั่งคิดอยู่เหมือนกันคิดเหมือนกันเพราะปารู้สึกว่าการที่ร่างกายเราจะดีการที่เราจะมีความสุขมันต้องออกจากข้างในปะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ต้องมาจากข้างในก่อน
ถ้าเรา radiate good energy ข้างนอกมันก็ออกมาดีเอง
ใช่
ปะวะ
ถูก
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
เก่งมาก
เก่งอ่ะเห็นว่าจะมีออกเพลงอัลบั้มล่าสุดคอนเซปต์
อ่ะใช่
inspiration มันออกมาจากอะไร
ทุกเพลงของของมิวมิวมิวมอมันเป็นไดอารี่ เหมือนเหมือนเขียนไดอารี่
อืม อือหือ
คือเป็นคนชอบคอนเซปต์ของความมีไดอารี่อยู่บนโลกนี่นะ มันมันเหมือนมันน่ารักดีอะ มันเหมือนการได้จดนิยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนชอบจดไง
อืม
เป็นคนชอบเขียนเพลง รวมถึงอัลบั้มนี้ด้วย ต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองในชีวิตเลย ปล่อยมาเป็นซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลตลอดอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากรวบรวมไดอารี่ไว้เล่มหนึ่ง
อืม
พูดงี้ดีกว่า
อืม
แล้วเราก็เลยทำอัลบั้มนี้ชื่อ Sugar ขึ้นมาเป็นไดอารี่เล่มหนึ่ง รวมเพลงต่างๆนานาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงรัก เพลงเศร้า เพลงนอนไม่หลับ ที่มันเป็นเพลงเกี่ยวกับอารมณ์อะไรเงี้ย ทุกเพลงมันจะเป็นเพลงที่มัน relate เกี่ยวกับเรื่องราวของผมหมดที่ผมเคยเจอมาอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
แล้วมีเพลงไหนในอัลบั้มนี้ที่มาจากความรู้สึกจริงๆที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนไหม
จริงๆมันก็มาจากความรู้สึกจริงหมดนะ แต่ว่ายกไม้เพลงหนึ่งเหรอ จะให้ยกไม้เพลงหนึ่งใช่ไหม เอา No Way แล้วกัน เพลง No Way แล้วกัน
อืม
เอ่อ represent ความเป็นคนขี้แพ้ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นผมเป็นไปในทิศทางไหน แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นผมในมุมที่เป็นผู้แพ้บ้าง เป็นคนที่เป็นคนแพ้ในด้านความรักบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับผม เจ็บไหม
โอ้ลองให้ฟังสักท่อน <laughs> อยากอกหักมองย้อนตัวเองกลับไปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นที่สุดในเรื่องอะไรบ้าง
ตัวใหญ่ขึ้นครับ
สูงขึ้นไหม
สูงขึ้น
หรือว่าออกทางนี้
ออกทางข้าง <laughs> เอ่อ
<laughs> ออกนี่ออกนี่
จริงๆเติบโตขึ้นทุกสเต็ปเลยนะ แต่ก็ยังไม่ได้อยากหยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าเติบโตขึ้นในแง่การทำงาน เอา เอาแบ่งทีละ part แล้วกัน ในแง่การทำงานเรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นใน ใน ใน ในแง่ที่ผู้ใหญ่เขาเชื่อใจเราให้เราได้ดูแลชิ้นงานของเราได้เต็มที่มากขึ้น เหมือนกับว่าพี่อาร์มบอสผมอะครับ
อืม
เอ่อ เขาก็ไว้ใจผมให้ผมดูแลโปรเจกต์เองได้มากขึ้น หมายถึงเขา เขาก็ยังดูอยู่นะ ทางทีม White Music ทางทีมพี่ทราย ทางทีมอะไรเงี้ย ก็ยังดูอยู่ ทางทีม เอ อาร์ ทางทีมทุกคนก็ยังดูอยู่ แต่ว่าไว้ใจผมให้เข้ามาดูแลด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะ ใช่ แล้วก็น้องๆมาบอกว่า เอ้ย ชอบเสียง ชอบสไตล์การร้องพี่มิวจังเลย ร้องแบบนี้ยังไงอะไรเงี้ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราแก่แล้วนะ มีคนทำตามเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกดีครับที่ที่ที่เป็น
<chuckles> อืม อืม inspiration ของใครหลายๆคน
inspiration ให้ใครหลายๆคนแต่ก็เอาไปในแค่เรื่องดีๆนะ
<laughs> เด็กมันร้ายนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ในแง่ชีวิตเหรอครับผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นในทุกด้านเลยครับ
<laughs> อืม
ผมรู้สึกว่าผมมีเป้าหมายชีวิตพูดอย่างนี้ดีกว่า มากขึ้นเยอะเลยอะ ว่าแบบผมอยากจะทำอะไรผมอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเอง ผมอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
อืม
อ่าพูดแล้วจะซึ้งไหม
ซึ้ง
ซึ้งใช่ป่ะ
ฟังอยู่
ฟังอยู่ใช่ป่ะ
ตาโตเลยฟังอยู่
อยากดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ
อืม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 
ลูกหลายๆคนเขาอยากทำอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าแบบอยากดูแลพ่อแม่ดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมอ่ะมัน
อืม อ่าอยู่แล้วอืม
มาถึงอายุประมาณนึงที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเออเรา มีโกละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม สำหรับมิวในตอนนี้ความสุขคืออะไร
ความสุขคือความสงบ สำหรับผม
แล้วเคยจินตนาการไหมว่าอีกห้าปีข้างหน้าคือตอนที่อายุสามสิบเนี่ย เราจะทำอะไรอยู่ในแง่การทำงานในแง่สุขภาพในแง่ความรัก
ความรักนี่ต้องคิดก่อนเลยเพราะว่าแม่ต้องแม่ต้องเป็นคนคัดให้
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่น
ตาหวานเข้ากล้องอีกแล้วเว้ยมันมาอีกแล้วเว้ยตัดออนให้หมดเลยนะแม่ นึกว่าเทปนี้จะสั้นไม่
ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้วอยากเป็นเบื้องหลังด้วยเพราะว่าเรามีไอดอลหลายคนไม่ว่าจะเป็นพี่ทอยพี่ไฮเวอร์เพลน
อืม
ใครที่แบบเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
อืม
อ่ะแต่ทีนี้เราก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเนาะที่จะสามารถไปเป็นเบื้องหลังเองได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องยังฝึกฝีมือเยอะ ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าถามว่ามองตัวเองเพราะตอนนี้เรายี่สิบห้ากำลังจะยี่สิบหก ถ้าถามว่ามองตัวเองว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราอยากเป็นอะไรเราก็อยากเป็นแบบนั้นเราก็อยากเป็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วย
อืม
แล้วก็อยากทำน้องๆขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่คิดคิดมีคิดเอาไว้นะใช่ใช่ใช่
อืม อืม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  อีกยาวไปได้อีกยาว <laughs> กลัวความแก่ไหม
ไม่กลัวความแก่แต่กลัวตายอ่ะเป็นคนกลัวตายกลัวเจ็บด้วยกลัวตาย
อืมกลัวการจากลาไหม
กลัวตายเพราะกลัวการจากลาไง
กลัวการต้องจากกับที่บ้านจากกับคนร
กลัวการต้องจากลากลัวใช่กลัวักลัวการจากลาใช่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 
ก จากกับร่างกายอ่าโอเคกลัวการจาก ไปจากใครมากที่สุด
แม่
สนิทกับแม่มากใช่ไหม
ใช่เป็น mommy's boy
อืม I am daddy's boy
Yeah I know I know
<laughs> อยากจะทำอะไรให้แม่แบบซึ้งๆเขียนเพลงให้แม่ไหม มีไหม
คิดเคยเขียนเพลงให้แม่เพลงหนึ่ง ชื่อ Number One Lady
เขียน เออเขียนมาให้แบบให้คนติดยิ่งกว่าค่าน้ำนมได้ไหม
ใช่ใช่
เธอทำได้นะเอาให้แบบเพลงวันแม่อะเพลงวันแม่บายมียูอะ
อ่ะเราข้ามไปอีกคำถาม
จบแล้วคำถามสุดท้ายไง
เอาคำสุดท้ายแล้วเหรอก็ก็ไม่ไม่เราเราเขียนมาเป็น
เออ
art art piece เฉยๆคือหมายถึงว่าเราเก็บ footage ไว้ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็เก็บภาพตอนแม่ไปอยู่มิชิแกนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไว้เยอะมากๆพ่อพ่อถ่ายไว้แล้วเราก็เลยเหมือนกับว่าเอามาทำเป็น visualizer แล้วเราก็เขียนเพลงให้แม่เราประมาณนั้น
โอ้ย
ใช่ใช่ไว้ไปดูไว้ไปดูน่ารักดี
ปล่อยไปแล้วเหรอ
ปล่อยไปแล้ว
โอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ <laughs> ฝากผลงานค่ะฝากผลงานฝากผลงานสรุปมีอยู่ไหนค่ะ
อ่า ฝากฝาก No Way แล้วกันครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อที่ผ่านมาเนี้ยครับผมแล้วก็ฝากอัลบั้ม
โอเค
Sugar ด้วยครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วนะคะ
อนาคตอีกไกลๆครับผมมีคอนเสิร์ตแน่นอน
ใกล้ๆค่ะใกล้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใกล้ๆใกล้ๆครับ
<laughs> ฝากติดตาม PrimeCast วิปันปันได้ทาง Alive ด้วยนะคะ